ครับตอนนี้ก็เลยเวนิสมาแล้วนะครับ เลยเวนิสมา อนุสราเล็กวิว นี่ครับวัชรพลสองทับห้า ตรงนี้ก็จะ มาถึงถนนตัดใหม่จริงๆนะครับอันนี้ เส้นนี้จะเป็นถนนตัดใหม่ ใครมีที่ดินอยู่กับที่ตรงนี้โอ้โหสุดยอดเลยถนนตัดใหม่เส้นนี้ อันนี้ตัดตัดมาใหม่นะครับ ตัดมาใหม่ โอ้หมอนทองนะครับหมอนทองตรงนี้มีหมอนทอง เทพรักษ์ห้าสิบเจ็ดนะครับเทพรักษ์ห้าสิบเจ็ด รักษ์ห้าสิบเจ็ด ผมจะไป ขีดเส้นห้าแยกวัชรพลนะครับ จะต้องไปยูเทิร์น สายก็จะเข้าสายไหมเส้นเดิมแหละครับ เส้นเดิม เราไม่เข้า จะไปยูเทิร์นนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นยูเทิร์น ยูเทิร์น เส้นนี้ตัดใหม่มาสุดแค่ตรงนี้นะครับแต่มันก็มีเป็นถนนแยกเข้าไปด้านในน่าจะเป็นหมู่บ้านนะครับ น่าจะเป็นหมู่บ้านนี่ นี่ตัดใหม่น่าจะแค่นี้ แค่นี้ มีร้านอาหารมีอะไรอยู่ด้านนี้เยอะแยะไปหมด นี่ครับ พหลโยธินนะครับแยกซ้ายเป็นวัชรพลรามอินทราผมจะแยก แยกไป ตรงอันใหญ่เลยนะครับด้านโน้น เทพรักษ์ห้าสิบสองตรงนี้ก็จะเป็นตลาดผลไม้หัวมุม ผมจะแยกซ้ายไปนะครับไปเข้าเส้นวัชรพล ครับนี่ครับ เส้นวัชรพล ยิ่งสบายนะครับไม่มีรถเลยครับกทมของเราตอนนี้ ไม่มีรถ ยิ่งสบาย ใช้รถยนต์ก็น่าจะสบายนะครับผม ไม่น่ามีปัญหาอะไร ครับ สบายอย่างเดียวเลยตอนนี้ ถนนมันโล่ง ถนนโล่ง ครับ ศูนย์ข่าวหนังสือพิมพ์ นี่สวน ศูนย์ข่าวหนังสือพิมพ์นะครับตรงนี้โอมคเนนาคราช ครับ แล้วก็ไปต่อครับไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ ตอนนี้เป็นสุขาภิบาลแล้วนะครับสุขาภิบาลห้าซอยสิบสี่ โผล่มาได้ไงเป็นสุขาภิบาลห้าซอยสิบสี่แล้ว จากตรงแยกมั้งครับ จากตรงแยกสุขาภิบาลห้าซอยสิบสองทับหนึ่ง เออ ก็เป็นไปงั้น ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะแยกมาจากเป็นจุดอื่นนะครับ แยกมาจุด นี่ครับถนนกทม ได้เห็นถนนกทมเป็นอย่างนี้ ถนนกทมครับ ของเราแม่งกระไซมันก็สามารถสไลด์ไปได้เรื่อยๆก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับกทม นี่นะครับ สี่แยกนะครับตรงนี้สี่แยก แยกวัชรพล โอ้ นี่ก็ฮาเล่เลยนะครับ แยกวัชรพลนะครับด้านนี้ งามมากเลยนะครับนี่ งามมากเลยครับ แยกวัชรพลแล้วนะครับ